อีกหนึ่งคลิปนะครับตัวนี้วันนี้ก็เจอสายรีโว่ สีน้ำเงินนะ รีโว่สีน้ำเงินจริงๆแล้วตัวนี้ลำนี้ก็จริงๆแล้วก็พร้อมโปรโมชั่นจริงโตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทยนะครับก็คือที่มาทำอยู่กับน้าประจำนะครับวันนี้คันนี้นะฮะ รับสติ๊กเกอร์มา คือหล่อสั่งได้นะจริงๆแล้วทุกคนคือจริงๆแล้วถ้าโตโยต้าพารากอนตลาดไทยนะทุกคนจริงๆแล้วถ้าอยากได้นี่อยากได้สีอะไรปุ๊บผมว่าทางศูนย์มี แคมเปญอยู่นะอย่างเช่นนี้ลำนี้มันก็จะมีแคมเปญอยู่นะฮะว่าแต่งแบบไหนแบบไหนมากๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาเจาะลึกนะฮะว่าลำนี้ทำอะไรไปบ้างครับตัวนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวล้อแท้เลนโซ่เฮ้ยสวยว่ะคือจริงๆแล้วรับน้ำเงินมาคือออกน้ำเงินได้นะครับทุกคน แล้วก็นี้ใส่ตัวล้อ D1 Racing นะแล้วก็เป็นยางเลนโซ่ ยางเลนโซ่เลยนะนี่ยางเลนโซ่สเปคล้อนะครับก็น่าจะเป็นตัว9ครึ่ง9ครึ่งส่วนในด้านหลังนะครับก็น่าจะเป็นตัว10ครึ่ง9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ9ครึ่ง10ครึ่งส่วนลำนี้นะครับสเปคโหลดนะฮะหน้า2หลัง3นะฮะหน้า2หลัง3ก็จริงๆแล้วลำนี้นะครับอย่างวีโก้นะครับอย่างที่น้าเคยทำไปนะครับก็คือวีโก้เนี่ยจริงๆแล้วปุ๊บ ทำ step นี้ผมท้าการันตีเลยว่าขับดีกว่ารถเดิมแน่นอนเพราะว่าลูกค้าต้องเลือกใส่เป็นโช้ค Profender ตัว mono นะครับตัวนี้จบแน่นอนครับเหมือนรถเดิมครับน้าการันตีส่วนที่ขาดไปไม่ได้เลยวันนี้โอ้โหหลายๆคนถามมานะครับว่า เฮ้ยน้า โพสแต่ All New 2020 2022น้าไม่มีฝาทรง A ไม่มีฝาทรง A รีโว่บ้างนี่เลยครับทุกคนนี่เลย ทรง A รีโว่โคตรหล่อบอกได้เลยนี่เลยก็คือรูปทรงของมันนะครับก็คือเป็นสันเป็นเหลี่ยมขึ้นมา ลักษณะรูปทรงก็อาจจะแตกต่างไปกับ อีซูซุใช่ไหม นี่วีโก้ครับเฮ้ยดูสันนี้หน่อยดิโคตรหล่อเลยอ่ะวัยรุ่นทรง A นี่ครับหล่อๆช่ำๆครับ ช่ำๆหล่อๆบอกได้เลยครับ สายโตต้านะครับรีโว่หรือฟอร์จูเนอร์นะครับ รีโว่หรือฟอร์จูเนอร์ครับสเปคจะเหมือนกันเลยสเปคนะจะเหมือนกันเลย รีโว่ฟอร์จูเนอร์เป็นฝาตัวเดียวกันนะครับทุกคนรีโว่ฟอร์จูเนอร์เป็นฝาตัวเดียวกันครับเพราะฉะนั้นนี่เลยครับวัยรุ่นทรง A นี่ครับก็เป็นแบรนด์น้าเองครับ KM Racing นะครับตัวนี้เลยครับก็ จบรอนี่เลยเฮ้ยหล่อนะเฮ้ยภายในก็หล่อนะนี่ ภายในก็หล่อนะน่าจะเป็นตัว อะไรนะ นี่เลคาโลอันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ ราคาเท่าไหร่นะ12,000เองเหรอ12,000เองไม่แพงครับแล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ พวงมาลัย คอบาง คอบางแต่ว่าพับไม่ได้
ทำไม่ได้ครับ
พอตัวนี้พับไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหจบหล่อครับกับภายในหล่อแบบนี้ด้วยงบที่ไม่แพงนะครับนี่เลย เฮ้ยหล่อนะเฮ้ยหล่อคาร์บอนด้วยเหรอ เป็นงานผ้าใช่ไหม งานผ้าหนังก็คือในงบเบาๆก็หล่อได้นะ ครับผมก็ จบหล่ออีกหนึ่งลำครับก็เป็นโตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไทนะครับก็มีโปรโมชั่นแบบนี้นะครับถ้าลูกค้า ไม่ชอบสีตัวรถนะชอบแรปหลังคาก็ไปได้เลยครับ โตโยต้าพารากอนสาขาตลาดไท พร้อมชุดโปรแบบนี้นะครับมีฟุงมีฝามีอะไรครบๆแบบนี้นะครับฝากด้วยนะครับวัยรุ่น FC ไปติดตามกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ REVO Z Edition ใช่ไหมครับผมจบหล่อครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ